ก็ใส่ใจอยู่กับอันนั้นน่ะ
ไม่อย่างเช่นอาตมายกตัวอย่างที่เวลาที่เผลอไปแล้วกลับมารู้ใช่ไหม
ค่ะ รู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่
เอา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 ตรงที่อาตมานำเสนอสิเดี๋ยวมันจะคุยคุยกันคนละหลายเรื่อง
ต้อง
เวลาที่เรารู้ว่าเผลอ เวลานั้นน่ะ สติมีแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่เวลาที่เราเผลอไปเราไม่มี
เจ้าค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยลักษณะของสติตรงเนี้ยถ้าต่อมาถ้ามีรู้สึกว่ามันฟุ้งไปบ่อยๆเผลอบ่อยๆความเพียรกับสติเขาก็มี และความเพียรเขาทำหน้าที่อะไร ก็เพียรตั้งสติ
เจ้าค่ะ
เนี่ยจะมาพูดครั้งที่สองนะโยมอาจจะยังงงยังจำไม่ได้คือต้องพูดย้ำๆเพื่อให้เข้าใจ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอาจจะ
เข้าใจ
เลิกคุยกันนะ
เข้าใจ
เพราะว่าคุยกันคนละเรื่อง คุยแล้วไม่รู้เรื่องอาตมาเหนื่อย
<laughs> สอนยาก
เออมันมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เฉพาะโยมหรอกอาตมาเจอมาเยอะแล้วอาตมาจึงไม่ชอบไม่ชอบแนะนำผู้ปฏิบัติ ไม่ชอบเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
มันเหมือนคนพูดกับคนละภาษา
เจ้าค่ะ
เรื่องการปฏิบัตินี่แหละแต่พูดกันไม่รู้เรื่องนะเอากลับมาเรื่องสติก่อน
เจ้าค่ะ
ถามว่าเวลามีสติเป็นอย่างไร โยมคิดว่าโยมจะมีสติหรือจะเริ่มสำรวมอะไรเริ่มคิดอะไรไหมมี
ค่ะ
จุดเป้าหมายตรงนี้ไหม
มี
เอาลองคิดยังไงเอาลองคิดว่าทำยังไงถึงจะให้มีสติคิดยังไงว่าจะสำรวม ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญของผู้ปฏิบัติ แล้วไม่รู้พอไม่รู้ก็จะไปทำขึ้นมา เรียกว่าทำกรรมฐานน่ะ จุดเริ่มต้นตรงนี้ไม่รู้เริ่มต้นว่าเอาโยมเมื่อกี้คำถามจำได้ไหม เวลามีสติรู้สึกยังไง
เวลามีสติรู้สึกยังไงเวลามีสติ ตอนนี้รู้สึกว่านั่ง นั่ง
นั่นแหละก่อนที่เราจะรู้สึกว่านั่งตรงนี้นะ
ค่ะ
เรามี การโฟกัสจุดเริ่มต้นการรวมการเพ่งที่ใดที่หนึ่ง
ที่หัวใจ
ที่ใจ
ใช่
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่อาตมาถามคุยมาอยู่เนี่ยตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าไม่จี้จะไม่รู้นะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยถ้าไม่รู้ว่าจิตคิดจะทำคิดจะปฏิบัติคิดจะตั้งท่าตรงเนี้ย
เออ
จะไม่รู้หรอกผู้ปฏิบัติไม่รู้
อืม
เนี่ยโยมเริ่มรู้ว่าคิดจะปฏิบัติแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ที่อาตมาคุยเกือบสิบครั้งเนี่ยคือคือเริ่มต้นจากตรงนี้ เริ่มต้นจากคิดจะปฏิบัติ
ค่ะ
เริ่มตั้งใจตั้งท่าตรงนี้แหละ
อ่า
ถ้ารู้ตรงนี้ก็ไปปฏิบัติได้
ก็โยมก็มีอยู่ตลอดเนาะ
มีแต่ไม่รู้
อืม
เพราะว่าเวลาคิดจะปฏิบัติน่ะ ที่ไอ้ที่ที่ว่าไม่รู้เนี่ยคิดจะปฏิบัติเนี่ยมันไป ไปไปไปรู้ที่อื่น เช่นจะไปรู้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยทุกต่างๆหรือจะไปรู้ลมหายใจ จิตมันไปที่อารมณ์แต่มันไม่รู้ตัวจิตที่มันคิดที่มันทำที่มันเริ่มต้นตรงนี้
อ๋อไม่รู้ตรงนี้ก่อนไปไปดูไป
ใช่ ไปรู้ที่อื่นใจมันไปรู้ที่จะไปปฏิบัติจะทำยังไงเช่นจะทำ
นั่นเลย อืม
กำหนดลมหายใจอานาปานสติก็เริ่มหา
อ่า
หาหา
ดูลมเลย
หาสถานที่ที่จะวิเวกหาที่ปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
หาที่สงบ
เจ้า
เนี่ยอันนั้นมันไปมุ่งไปแล้วแต่จิตที่คิดจะทำตอนแรกที่จะปฏิบัติตรงนั้นนะตรงนี้ต้องเรียนรู้กับเขา
เจ้าค่ะ
แต่หมายนั้นมันจะไปหามันจะไปหาอารมณ์มุ่งไปหาอารมณ์
เจ้าค่ะ
อารมณ์ไหนอ่ะ ที่จะปฏิบัตินะแม้เรื่องการปฏิบัติยืนเดินนั่งนอนก็เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
พอจิตคิดจะนั่งปั๊บ นะ
อืม
โยมลงมาเริ่มคิดจะปฏิบัติใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเริ่มจะปฏิบัติเริ่มจะกำหนด เริ่มจะดูรูปนั่งคุยง่ายๆนะ
ใช่ อ่า
เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นที่คิดจะปฏิบัติ
อ๋อไม่รู้ตรงนี้
ตรงนี้ไม่รู้ผู้ปฏิบัติส่วนมากไม่รู้หรอก
เจ้าค่ะ
แล้วจึงคุยกันไม่รู้เรื่องถ้าไม่รู้ตรงนี้นะ
อืม
ในอย่างถ้าไม่รู้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปปฏิบัติ
อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะว่าไม่รู้จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ
เจ้า
รู้แต่ผลออกมา ผลมันมึนปวดเครียดเกร็งนอนไม่หลับผลข้างเคียงมันจะตามมา
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ารู้จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ มันก็จะไม่มุ่งไม่เพ่ง
อืม
ไม่ประคองไม่ควบคุมไม่บังคับไม่ไปนู่นนี่นั่นกับมันแค่รู้ต่างกับไม่รู้เท่านั้นเอง
ถ้าโยมโยมที่ว่าโยมดูได้ พอพอรู้ถึงพอเอ่อตัวรู้ตัวเองก็ตั้งสติแล้วไปดูที่ท่านั่งแล้วเนี่ย โยมก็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 รู้ว่าเรานั่งแล้ว
อ่า
แล้ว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 ยังไงคะอาจารย์
อ่า อันนี้คือเราตั้งสตินะ
ไหน อ่าตั้งสติเออเอาคิด
เราคิดเอา อันนี้เราคิดนะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้จริง
ยังไอ้คิดตัวนั้นมันอยู่ที่ไหนอ่ะลองดู
อยู่ที่ใจ
แล้วมันมุ่งไปที่ไหน มุ่งไปที่ท่านั่งอ่าเนี่ย
เราก็ไปดูไปดูท่านั่ง
มันมีสองอย่างนะตัวที่คิดอยู่ที่ใจ
ใช่ใช่แล้วมุ่งไปที่
ตัวที่มุ่งไปหาอารมณ์
มุ่งไปหาค่ะ
อ่าตัวนี้คือเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
เจ้าค่ะ
ทีนี้ต่อมาถ้าเราไม่คิดอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเสียงมาก็ได้ยิน
อ่า
เราได้คิดอะไรกับมันไหม
ไม่
ลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อนเราได้คิดกับมันไหม
ไม่ ไม่
หรือว่ากายที่กำลังนั่งอยู่ โยมตามให้ทันนะ แล้วก็มามารู้สึกกายที่นั่ง
อ๋อ
อันนี้อาจจะมาจะนำเสนอที่ไม่ได้ตั้งใจบ้าง
อ๋อ
ต้องมาเรียนรู้ทั้งสองอย่างตั้งใจและไม่ตั้งใจ
เมื่อทีนี้ลมมาแล้ว
อ่าเราได้ตั้งใจกับมันไหมรู้สึกเย็นกับร้อนเนี่ย
โยมก็ไปดู ไม่ไม่ตั้งใจ
อ่าเนี่ยนี่คือไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็โยมแวบมาดูที่หน้านั่งตรงแวบเนี่ย
แล้ว อ่าอ่าอ่าว่าไอ้ตัวที่แวบมาเนี่ยเราไม่ได้คิดอยู่ในใจนะ
ไม่ได้
อ่ามารู้กายที่นั่ง
อ๋อ
มารู้อารมณ์ตัวนี้
เจ้าค่ะ
และความรู้สึกที่ใจมารู้อารมณ์นะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่คิดอยู่ในใจนะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยต้องเห็นความสองอย่างตัวนี้
อ๋อ
จึงรู้ว่าไอ้คิดจะปฏิบัติก็อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้ที่ที่ที่เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติแต่เราก็รู้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ยรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ให้รู้สองอย่างตัวนี้ถึงจะเอาไปปฏิบัติได้
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
และพอคิดเริ่มจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
เนี่ยมันก็จะมาที่มามันมีจุดศูนย์รวมพูดง่ายๆรวมอยู่ที่ใจแล้วก็เพ่งไปหาอารมณ์
เจ้าค่ะอ๋อ อ๋อ
เห็นความรู้สึกอย่างนี้ไหมเอาคิดปฏิบัติเนี่ยมันรวมแล้ว
ใช่
มันรวมโดยอัตโนมัติแล้ว
ค่ะ
แล้วจะเพ่งไปที่อารมณ์ไหนอ่ะ
อ๋อก็แล้วแต่
ก็ อานาปานสติก็ลมหายใจ
แล้วแต่เราอ่ะแล้วแต่ใจเราอยากไปละ
นั่นน่ะแล้วแต่ใจเรามุ่งไปตรงนี้แหละจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ไอ้ อ๋อ ก็คือกะโยมทำกรรมฐานมาตลอด
นั่นน่ะทีถึงคุยกันไม่รู้เรื่องอาตมาไม่ไม่ไม่สงสัยแล้วล่ะ
<laughs>
เนี่ยฝ่ายจะคุยกันรู้เรื่องอะนะเนี่ยเป็นชั่วโมงนะเนี่ย แต่ยังดีนะยังคุยกันรู้เรื่องนึกว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็เลิกคุยกันเลย เอา
เจ้าค่ะ
ย้อนกลับมาใหม่นะตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าค่ะ
กับที่เราตั้งใจ
อ่า
ต่างกันอย่างไร
ถ้าถ้าไม่ตั้งใจมันก็ผ่านไป
อ่า
ผ่านไป
อ่าแม้แต่อิริยาบถนะยืนเดินนั่งนอนแม้แต่ลมหายใจที่เราไม่ได้ตั้งใจเคยมารู้ไหม
ใช่ อ๋อ อ๋อ เคยเจ้าค่ะ
อ่าให้เรียนรู้กับที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเขามารู้เองบ้างกับที่เราตั้งใจแล้วจะให้เขารู้อ่ะความรู้สึกอ่ะหนักเบาต่างกันอย่างไร
อ๋อ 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 มิน่าโยมตั้งใจถึงได้เห็นลมหายใจกับท่านั่ง
อ่าเนี่ยมันจะมาสองอย่าง
ที่ที่ที่มาสองอย่างเลยเพราะว่าเนื่องจากลมโยมตั้งใจ
แล้วมัน และแต่มันไม่รู้ไอ้ตัวที่เพ่งที่มุ่ง
ใช่
ตัวที่ควบคุมบังคับอยู่ที่ใจ
ถูกใช่ใช่
เนี่ยแต่ถ้ามารู้เมื่อไหร่จะรู้ว่าอ๋อที่ตัวเริ่มต้นคือตัวนี้มุ่งเพ่งจ้อง
อ่า อ่า
ประคองควบคุมบังคับมันมีจุดโฟกัสที่จะไปรู้อารมณ์ไหนอ่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ อืมโยมพอพอพอจับพอจับได้แล้ว
เอาเอาสอบถามความเข้าใจ
<laughs>
เพื่อเอาไปใช้นะเนี่ย
เจ้าค่ะ
เอาเวลาเวลาที่เขามารู้เองกับเวลาตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
เอาตั้งใจจะปฏิบัติเป็นยังไง
มันเหมือนกับว่าเราตั้งใจแล้วเรา เราก็จะไปดูอะไรที่เรา ที่เราเห็นชัดๆกว่าไหมพระอาจารย์
อ่าตรงนั้นมันจะชัดเพราะว่ามันมีตัวรวมตัวเพ่งตัวมุ่ง
ใช่ค่ะเจ้าค่ะ
ตัวประคองควบคุมบังคับ
เจ้าค่ะ
นะ
อ่าใช่จะเห็นชัด
กับไอ้ตัวที่เราไม่เพ่งไม่มุ่งไม่จ้อง แล้วก็
มันก็จะเบา
เออเนี่ยมันจะรู้ความหนักเบาต่างกัน
ๆเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แค่ลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อนแค่นั้นน่ะจบ
จ้าเจ้าค่ะ อ๋อ
เสียงมาก็รู้สึกได้ยินจบ
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกมารู้กายที่นั่ง
เจ้าค่ะ
ไม่มีการรวมที่ใจเพ่ง
อืม
เนี่ย
อ๋อเจ้าค่ะ
เนี่ยรู้แค่นี้แหละพอแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
ไปปฏิบัติได้อย่างนี้
เจ้าค่ะอ๋อพอได้เจ้าค่ะ
เออพอได้นะอย่างนี้พอคุยกันรู้เรื่อง
พอได้
เอาแค่รู้ต่างกันไม่รู้สองอย่างเนี่ยพอแล้ว
โอ้
อ่า
ตอนแรกโยมฟังของอ่ะโอ้มันยังไงนะ
อ่าเพราะเพราะว่าโยมทำซะจน เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไปมันจึงคุยกัน
อื ม
ไม่รู้เรื่อง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะพอพอได้
ไม่รู้โยมอีกคนจะเป็นไหม
ไม่เป็นเขาไม่ค่อยเป็น
ไม่ไม่ไม่เป็นเพราะว่าเขาเขานั่งสมาธิพอแ
คนนี้ก็ไม่เป็น
อ่าก็ดีแล้ว
ค่เขานิ่งแป๊บเดียวเขาจะเห็นยังเห็นพระอาจารย์เขาจะเห็นเป็นกระดูกเลยตั้งเลย
ตอนตอนที่
อ๋อ
เขาอย่างนี้เลยอ่ะ
โยม ก่อนหน้าที่จะคือโยมไปหลายครั้งที่ที่แนบอะค่ะ
อ๋อ
โยมโยมมองว่าจะหรือว่าเวลาโยมเดินเนี่ยโยมจะเห็นซี่โครง
อ่า
โยมเนี่ย
เดิน
เหมือนเหมือนหุ่นกระบอกอะค่ะเดินเดินเดินแล้วโยมเวลานกบินโยมจะเห็นแต่
อ่าอ่า
โครง
อ่า
โครงโครงกระดูกมันบิน
กระดูก
อ๋อ
โยมก็กลัวกลัวกลัว
เออ
ตอนกลัวจนจนว่า
ไม่กล้าเข้า
เออไม่กล้า
อ๋อ
เออก็โยมก็ไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าเป็นนิมิตเป็นโยมก็ยังไม่เข้าใจ
อ๋อ
แต่โยมก็ก็ยังปฏิบัติอยู่นะคะ
อ่าถ้าถ้าเป็นให้อาตมานำเสนอนะเลิกทั้งหมดที่ทำแบบนั้น
แต่ก็เจออย่างเงี้ยซ้ำ
มันเห็นเองพระอาจารย์
ไม่ไม่นี่เป็นผล แต่เหตุมันเกิดจาก จิตที่รวมตัวที่เพ่งที่มุ่งประคองควบคุมบังคับตรงนั้นก่อนนั่นแหละแต่โยมไม่เห็นตรงเนี้ยจะเห็นที่ผลออกมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ๆอื
อ๋อ
ม
ที่ให้บอกให้เลิกอ่ะให้เลิกตรงที่มีโฟกัสจุดศูนย์รวมตรงนี้
เพ่ง อ๋อ
อย่างเช่นโยมคิดว่าจะปฏิบัตินั่นแหละตรงนั้นนะตรงที่ใจเริ่มรวมเริ่มนิ่งตรงนั้นแหละ
อืม
อ๋อ
เลิกตรงนี้พอรู้แล้วเลิกไปสนใจไม่ต้องทำ
อ๋อ แล้วเขาจะไม่เห็นอีกใช่ไหม
พอเลิกตรงนี้แล้วไม่ต้องไปหวังผลมันจะมาไม่มาไม่ต้องไปหวังมันนะ
อ๋อแต่โยมรู้ว่าเขาจะมานะอาจารย์
รู้ออกมาก็ให้รู้
อ๋อ
แต่ให้รู้ตรงที่จะเริ่มปฏิบัติเริ่มทำกรรมฐานตรงนี้ก่อนเท่านั้นแหละแล้วตรงอื่นไม่มีปัญหาหรอกมันจะมาไม่มาก็แล้วแต่มันไม่ใช่แล้วแต่เรา
จะมีคนมาเยี่ยมโยมบ่อยๆเลย
อ่านั่นแหละ
เหมือนจะมาก็รู้ด้วยว่าเขาจะมาแล้วเอามา
อ่าก็ก็ก็ให้รู้แต่ที่สำคัญที่อาตมาเน้นก็คือไอ้จุดเริ่มต้นของการเพ่งจ้องประคองควบคุมบังคับตรงนี้ต้องรู้แล้วเลิก
อ๋อ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อืม
และใครจะมาไม่มาไม่ต้องสนใจมันหรอกจะรู้ไม่รู้ตรงนั้นไม่ต้องสนใจ
อืมโยมจับทิ้งเลยได้ไหมหรือโยมก็ไป
ก็มารู้ตรงนี้แล้วมันทิ้งเอง
อ๋อมันทิ้งเองใช่ใช่
อืม
แต่ที่โยมจะทิ้งมันเพราะไม่รู้ตรงนี้มันทิ้งไม่ได้
เออใช่มันก็อยู่นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีโฟกัสจุดศูนย์รวมอยู่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะมันจะคอยไปทำเพิ่มขึ้น
อืม
ทำให้อารมณ์อ่ะมันปรากฏชัดเจนขึ้น
เจ้าค่ะเจ้า
แต่ถ้าเราไปรู้จุดศูนย์รวมตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะคลายโฟกัสตรงนี้เลิก
อ๋อเจ้าค่ะ
อืม
ทุกครั้งที่รู้มันจะเลิก
เจ้าค่ะ
แล้วรู้แล้วอย่าปฏิเสธเขา
อ๋อ
ต้องยอมรับว่า เราทำไว้เอง
เจ้าค่ะ
แล้วต่อมาเราไม่ทำเขาก็มา แล้วความหนักเบาจะต่างกันในตอนตั้งใจทำกับไม่ตั้งใจทำแล้วรู้ต่างกันไม่รู้
เจ้า
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็มาอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวอาตมาช่วยนำเสนอได้ แก้ปัญหาให้ได้นะ
ไหวไหมไม่ไกลนะ ไปจองหรือยังยกเลิกมาอยู่ตรงนี้
เออ เออ
เออ
อนุญาตไหม
อืม
ต้องคนนี้อนุญาต
ไม่ไม่ยากถ้าเข้าใจแล้วไม่ยาก
เออ
เออ
แต่ที่ไม่เข้าใจเนี่ยคือยาก
มาไหม เออให้แม่มาไหม
แต่เข้าใจแล้วง่ายนิดเดียว เนี่ยอย่างลมพัดมาก็รู้สึกเย็นเราไม่ได้ตั้งใจจะดูจะกำหนดอะไร
ใกล้นะไม่ไกลนะตรงนี้ ขับรถมาแป๊บเดียวเอง
ใช่แต่ถ้าเราตั้งใจปั๊บมันจะมีจุดศูนย์รวม
เออ
ตัวตั้งท่าตั้งใจ ถ้าเห็นตัวนี้ปั๊บเมื่อไหร่เขาจะคลายแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา
อืม
ใช่อยู่ที่
ถ้ารู้ตรงนี้แล้วไม่ยาก
อยู่ที่แน่ไม่ไม่มี
ไม่มีใครแนะนำหรอก
ว่าวิทยาไม่มีค่ะโยมไปนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครแนะนำไม่มีใครคุยอย่างนี้หรอกเพราะอาตมาเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ไม่มี ใช่ นี่เข้าไปนี่ก็ไม่มีก็โยมก็ไป
อืม
ไม่มี
ทำของโยมเอง
ไม่มี
อ่าอันเนี้ยเกิดจากโยมทำเอง
เจ้าค่ะ
เขาเรียกผูกเองต้องแก้เองด้วยนะ
อืมก็
เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาแก้ให้หรอก
เจ้าค่ะ
แต่มาตรงนี้อาตมาอาจจะช่วยแนะนำให้ได้อย่างที่คุยไปแล้วนี่แหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อืม
นะฮะ
เจ้าค่ะ
ก็แล้วแต่โยมจะพิจารณาจะเอาตรงไหนก็ตาม
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าผูกเองต้องแก้เองที่ไปผูกไปทำตรงนั้นน่ะ
เจ้าค่ะ
แก้เอง นะฮะ เพราะว่าไม่มีใครแนะนำนี่
อืม
เจ้าค่ะใช่
แล้วก็เวลาคนจะมาแก้ก็ไม่มีใครแก้ให้ก็โยมเป็นคนทำเอง
ก็ ใช่ค่ะ
นะผูกเองต้องแก้เอง
โยมโยมจะ